โชว์อย่างนั้นแหละ นี่ ถ้ามันเข้าดาวนี่ได้เลยนี่ นี่ นี่ ให้มันปักดาวแค่นั้นเอง ได้หมดเลยข้างหน้าเนี่ย เอาจักดอกละทีนี้ อันนี้เทส เอาจริงยัง เอาจริงยัง นู่น เอาจริง เลือกลูกดอกข้างหน้าเลยนาย สามดอกใช่ไหม สามดอก 50 นายเข้ามาใกล้ๆ เข้ามาอีก
ดอก
เอาดอกเดียวหรือสามดอก
ดอกเดียว
เอาโน่นนายมาด้วยกันไหมล่ะนาย เข้ามาใกล้ๆ มา คนไหนสิเข้าก่อนกันนี่ อุ้ย ป๋าใหม่ ไอ้นาย ไอ้นายน้อยเนี่ย เอาป๋าใหม่ อันนี้ยังไม่ได้ มันต้องเข้าดาวลูก มันต้องเข้าดาวอย่างนี้ เข้ามาอีก เข้ามาใกล้ๆ เอาแรงๆ ลูก เอาแรงๆ อุ้ย ยังบ่เข้าอีกแก
ต้องปักดาว
มันต้องเข้าดาวนะครับ มันต้องเข้าดาว
พอแล้ว พอแล้ว